สวัสดีครับกลับมาพบกับคลิปวิดีโอของยอด911นะครับ คลิปนี้นะเรามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแถวจังหวัดระยองนะครับ สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ แล้วก็ ส่งเหยื่อไปตามตลิ่งนะฮะที่เราคิดว่ามีตัวนะครับ คลิปนี้เราก็ใช้กบยางรุ่นถีบขาคู่ ในการตกปลานะครับเป็นเหยื่อผิวน้ำนะครับเท่านั้นแหละครับกัดนะครับส่งครับโอ้โหครับติดเอาตามที่โอ้โหพักผิดเลยครับโอ้โหเยอะเยอะมาแล้วครับโอ้โหมาแล้วโอ้โหโหแท้โหแท้เอาละขึ้นแล้วมั้ง ไม่มีโอกาสได้สู้ครับโอ้โหขึ้นมาแล้วโอ้โหตัวนี้ไซส์กำลังสวยจริงๆแม่ตัวนี้ยับโลได้ครับในมันกัดถีบขาคู่เต็มๆเลยครับกัดสีขาว โอ้โห แม่มันเห็นลายเซ็น Kobsupta มาเยือนที่จังหวัดระยอง แม่ต้องกินสักหน่อยอ๋อดูสิครับไซส์สวยขนาดไหน ไม่มีคนถ่ายให้เราเลยต้องถ่ายเองอย่างนี้เลยครับแม่ อาปากหน่อยเถอะแม่โอ้ย ยังไงขอ ถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ